เออซ่าเลย โอ้เฮงเลิกอันนี้
ไม่ห้าไม้ไผ่ ทุกอย่างคือไม้ไผ่เลย
<laughs>
ว่าแต่หนึ่งเขา หนึ่งเขานี่ก็ต้องใส่ไม้ไผ่ แล้วก็ถ้วยก็ใส่ไม้ไผ่
มันบ่วงได้จ้ะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอาทิตย์คือเก่า มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพาพ่อแม่พี่น้องมา เข้าโคกเข้าป่าเนาะมื้อนี้ สิไปกับ youtuber สายป่าชื่อดังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเกียรติหลายที่ได้ มาร่วมงานนำเพิ่นเนาะ เอาสบายดีบ่าวไก่
สบายดี
โอ้
มันนี่พาขึ้นผู้กัน
โอ้โห กสิพาไปทางไหนล่ะมื้อนี้
และขึ้นไปทาง
มองใหม่ดิ
เดี๋ยว ไปเบิ่งน้ำกัน
โอ้ มองเด็ดๆเนาะมื้อนี้เนาะ นี่เนาะอุปกรณ์ไปเกียม อันนี้เป็นโรงเรียนเนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนประถมเนาะ
เออเรื่องประตู
บ้านห้วยเดือเนาะ
อิสระ
โอ้ ศาลา มียาปูอยู่บ่
บ่
เอ้าบ่ตอนเราเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเลยซั่น
เอามาแต่บ้านอื่นนะเรา
โอ้ทำมาจากบ้านอื่นเนาะ
เออ
โอ้
จะได้ เป็นห้าหุ่น ไป โอเคครับรถไปรถเขา
อันนี้เป็นครัวอู่เนาะ โอ้ คักเลย บ้านนี้มี หลังคาเรือนทั้งหมด บ่ฮอด10หลังคาเรือนเนาะหมู่บ้านนี้ ไฟฟ้ายังบ่ทันเข้ายังบ่ทันมีไฟฟ้า นี่เด็กน้อยยังเล่นแบบบ้านๆเฮาอยู่เนาะ เล่นหยังอะนะ ย่าน เฮ็ดคือย่านเนาะ แต่ก็พัฒนาเนาะเพื่อนยังมุ่งกระเบื้องอยู่ มุ่งสังกะสีเพราะ แต่ว่าไฟฟ้ายังบ่ทันได้มีเนาะ เบิ่งจาก ต้นขามต้น ม่วง ต้นมะพร้าวนี่คือสิ หลายปีสมควรนะพี่น้อง แต่ดนแหละเป็นหมู่บ้านอันเก่าแก่ โอ้ โอ้หนทางพี่น้อง โหดเกิน โอ้ เป็นห้องเนาะเป็นหวยเนาะ โอ้สำรวจอุโมงค์พี่น้องเอ้ยก็เรียกกระโดดอยู่หนทาง โอ้ งานเนี่ย โอ้ เกินไป
รอดที่ว่า
คือสิหายห่วงกันเนาะ โอ้หนทางพี่น้องเอ้ย
ทางแล้วอ่ะ
แน่แล้วโอ้ย สิตัวให้อยู่ดิดอก
แล้วเนี่ย ไปทางโอ้ย
โอ้หนทางเนาะ
ได้ได้สายมานั้นเลย ได้ก็ ได้สาย ที่นะ
เฮ็ดไอ้เกิดที่มีเป็นเฮ็ดเนาะ มีเป็นเฮ็ด
หัว ไม่ทั้งขางก็หักเบิดแหละ มีประตูโค้งอีก หัวอันเก่าแก่เนาะ มาหอนหมู่บ้าน อีกบ้านหนึ่งเนาะ โอ้หมู่บ้านชนบทอีกบ้านหนึ่งซึ่งว่า ไฟผ่ายังบ่มีเขาพี่น้อง โอ้หนทาง ยังบ่มีไฟฟ้าเข้าถึงเนาะ โอ้หนทางไป โอ้โอ้ย อ้าวจุดดับ อยู่วะนี่หรือจังไดนี่ <laughs> มันในช่วงจ่อเนาะ ลุยเลย โอ้วิดเฉย โอ้ ลุยไปลุยเลยมันวะ นี่อีกโบกหนึ่ง อ๋อ จนจำเอ้าข้าสับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันล่มเลยถอยถอย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ได้อยู่ โอ้ เปลี่ยนทางใหม่ ชีวิตอยู่บ่เลย เออซ่าเลย โอ้เฮงเลิกกันนี่
ทางหน้ามันไกลทางหน้า
ไม้อันตรายไม้อันตราย
หลายคนบ้านเดินทุกคน
โอ้ เรียบร้อย นี่ยังอีกไม้หนึ่ง อุ้ยทริปนี้เป็นทริปฮับแขกโดยเฉพาะเลยทริปนี้
นี่บอก
เป็นทริปฮับแขกของเบาไก่โดยเฉพาะเลย
เร็วอะไร ขึ้นเถอะผีไปได้ไปได้
วางแผนก่อน
เชื่อต้องเว้ยมาเชื่อ
ลบๆนะไปขันสักก็ได้
ไปทางนั้นดีกว่า
เออ ยาแล้ว
มันยาก
เส้นนี่สูงบ่
จังได้กัน
ฮะ
ทางอยู่บ่
บ่ได้ดอกแหงเงียง
ทางเนาะ
ทางไปก็ได้ล่ะนี่
อืม
ทางนี้ก็ได้บ่
บัดมองอื่นเด้บัดมองกันทั้งหน้าเฮาเด้ซะ
ว่าทาตีนเพิ่งมันนะ
เออได้ตีหน้าไปวิทย์นะเดี๋ยวนี้นั่น
ไปได้ โอ้ตีหน้าคะแนนไปวิทย์ หลังมันนะกะยามัน
อืม
เออ เอาตีนหนาไปให้วิทย์ก่อน
นี่ไปนี่ก็ได้ ทางพี่กัน แต่ว่าเอาขึ้นห้องนี่ดีกว่า ลงนี่ได้มันโบมมันโบม
ไป เอาสิ ทางพุโลด
เอากลับเลยมันแล้ว
อ๋อ ไก่เลย
บ่
เอา
กระเท้าไปทางนี่เขาสิทางกันไปเลยได้ไปสุดทางเลยได้ ก็มันยังอีกมันหลายจุดเด้
แม่น
เท้า
เพราะว่า ทางเนี่ยมันยังเป็นขี้ตมแห้งเลย แต่ถ้ามันแห้งกว่านี้นะไปได้
ยังไกลใช่ไหมเห็น
ห่วย
หูไปนี่เลย
ประมาณลักนึง
ได้ปลดมอดออกเลย
ไวคือข้านยิน อันนี้ล่ะ
อะไรนั่น แม่นหรือบ่ โทษนี่นะเนาะ
เนี่ย ลบก่อน เจ้า
โน่มา
เนาะ ไหวบ่
นี่เอาพี่ เอาส่วนกับผม
ยูเอาไปยูไปเลย เออได้ยูไปเลยยูไปเลย เอามาหยอพี่ ยูพี่ก็ได้
คุณเลย
ยูบอกไป เดี๋ยวขอให้ไป น้ำแบบนี้พี่
เอาอีกเป็นยังเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เจ็บ อ่ะดึงออกมา
โอเค
หลังมาเลย เดี๋ยวพักก่อน เออนะได้
โอ้น้ำ
น้ำ พักก่อนเลย
เยอะอย่างเงี้ยอยู่
ยอดไว้นี่แหละ
คันเอาไปทางนี้แห้งศีรษะกับใจ เนาะ
เลือกท้อง
เอาไปเลย
พี่จะดีเนี่ยปลากัน
มาเนาะ
เออยก เออเลยต่อเลย เลี้ยวมาเลยเลี้ยว มาแล้ว
โอ้ย ลบขึ้นลบขึ้นมาดิ
เราอยู่นี่เพื่อไป
โอ้ ลบขึ้นพี่น้อง ไปผิดทางเนาะ อันทางนี้ไปบ่ได้ โอ้สิต้มหลายเพราะว่ามันจะมีแบบนี้ไปตลอดนะสุดทางเลย เขาเลยต้องลบขึ้นเนาะ <laughs> กลับขึ้นไป ไปเรื่อยๆ โอ้หนทางมาพี่น้อง หนทางหนทาง นี่ โหดเกินโหดเกิน โอ้วิทย์เฉยแน่นอนขนาดเป็นจะได้
<laughs> เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เมื่อยร้ายบ่
เลย
โอ้ยเป็นได้ไงคือสาแท้
ฮะ
เมื่อยบ่
โอ้ หลายเปิดหลายปีน
เอาอีกนิดนึงไปไหนกันหน่อย
อีดบัดนี้
นี่อยู่ดอก จอดพักกี้เขานะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ บรรยากาศ
มาคิดจะไปซื้อคิด
ถวยอยู่พุ่นโอ้ขั้นแมนไปแหละ ของที่เฮาบ้าไว้อยู่หันมันหายเหมือนมันไล่เลย
งานเขา
ได้ห้าไม้ไผ่ ทุกอย่างคือไม้ไผ่เลย ว่าแต่หนึ่งเขา นี่ก็ต้องใส่ไม้ไผ่
เฮ็ดเลย
แล้วก็ถ้วยก็ใส่ไม้ไผ่
ลาม
บัดบ่วงได้จ้ะ
นี่เอานี่
บ่มีอุดบ่ตอง
ใบตองเนาะ
บ่นะไม่ต้อง
โอ
ถ้าเกิ้ดมา ไปแล้วมันหายเลย เพราะว่าเฮาปะสิ่งของที่เฮาเอามาเฮาปะไว้
อย่าพูดเลย
อยู่ผู้เลยบ่ได้เอามาเลย้
โอ ทุกๆเทื่อก็เฮ็ดแนวนั้นบ่
บ่เลย
บ่ อัน มาแล้ว คิดว่าบ่เป็นหยังดอกปะไว้เพราะว่าแต่ละเทื่อก็บ่ได้หายและมีคนปะไว้คือกัน
อืม
มันบ่แม่นแต่เฮาปะ คนอื่นก็ปะแต่ว่าบ่แน่บางทีโชคเฮาบ่ดี
แม่นแม่นแม่น อ่ะนี่ อาหารเที่ยง
กินข้าววันนี้ มานี่ก็ ปองกับปลา
เป็นปลากระป๋องเนาะ
เชื่อมันมาหา
รสชาติ
ปองกับปลา
เอาไปเลย หืม
บ่ได้เปิดอันนี้บ่กระทางนี่บ่
คิดว่า
บ่ได้เอามีด
เด้
มาจ่อทางนี้บ่
เออเนาะ
อยู่พุ่นมีนี่ก็
เอามีดมาจ่อก่อน
จมอยู่บ่
ไว้เชิญหน้าพุ่น เดี๋ยวมาหน้านั่นดิ
เขาคือบ่เห็นมันเปิดบ่
อืม เอาจากโตนี่3โต โอ้ เอาปลามา3โตฟอง
สังเกตมาดู
บ่ว่ามองนี่ตลอด
อ้าวมองนี่คือเป็นบอล ผักเราได้ผักกินข้าวกินน้ำนะ ของแต่ละคนที่ว่ามานี่
อืม
อยู่นี่แล้ว
โอ้
กินข้าวอยู่นี่แล้วก็จังได้เดินทางต่อ
โอ้ย
ธรรมดาอยู่
นี่ เมนูเฮา บีบมะนาวใส่
มันนี้เฮาก็เล่มหวย
บ่ได้ลืมถ้วยนี่ เราบ่ได้เอามา
เดี๋ยวมาแล้วก็ลืมอยู่ภูพร้อม
อืม
ปะอยู่พุ่น
ใบยังอันไหนฮะ
ใบดำไร
เอา
เชื่อปืนมาแม็กนะ
เดี๋ยว
กิน
กินก่อน
กับแกง
กินเถอะ
หน่อไม้คักได้อฮะใบดำไร
ต่ำ
เดี๋ยว
มาพี่น้องมา กินข้าวกินน้ำนำกัน
กินข้าวทิ้ง
บ่ายเลยดิ แต่ว่า
บ่ายบ่
บ่ายแล้วบ่ายเลยไง <laughs> มันกินข้าวบ่ายเนาะ <laughs> มันเที่ยงแล้ว
เข้าไปคือบ้านโม่ของพุ่นเนาะ
นี่ว่ามึง
แล้วผม
บ่เอาไป
ก็ติดมือ
ทางนั้น
เอาไปบ้านวิ่ง
ปกติเขามาทางนี้ทางหลัง
อืม
เอามาเห็นแต่เช้าแล้วมึง
ที่ไปทางไหนครับ เอาไปเอา อาวุธเด้อ
เอาหง
มาหุงพร้อม
อืม คือเสียงคน
ผู้ชายนะ
ผู้สาวมาหาหน่อไม้บ่
เชื่อ
บ่เลย
นี่ ไอ้ระเบาบุ้ม
บ่
บ่รู้
นั่งบ่ได้
เดี๋ยวมือน้ำดีรู้แล้ว จับไปรู้แล้ว
จับไปสิ บ่จับก่อนไหมก่อนเถอะ
ครับมันนะ ครับมันกินข้าวเขาสบาย
บ่นะจับเลยก่อนที่ว่าบ่จับกับเราแล้ว
บ่ได้เด้อบัดนี้
นะ
ใช่
ฟังเสียงนี่ มันคือสิบ่แม่น
น้อย
ป้าอยู่เชื่อมทำเชื่อมได้ มวยมวยอ่ะ
เดี๋ยวนอนดิ
โอ้ย
บ่มีจองเนาะ มีแต่ผู้ชายไปนำกันแบบนี้แหละง่ายๆ
นี่ยากจังเด้อ
เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็ พักผ่อนจักหน่อยเนาะ พักผ่อนจักหน่อยแหละ นายพรานเพิ่นสิพาเดินทางต่อเนาะ บ่าวไก่เพิ่นสิพาเดินทางไปต่อ ตอนนี้บ่าวอาทิตย์ก็ ลงมา ล้างหน้าล้างตาจักหน่อยเนาะน้ำลำธารเย็นๆ โอ้ บ่แม่นง่ายนะพี่น้องเนาะออกแต่บ้านก็9 โมง มาฮอดนี่ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วเด้เบิ่งโมงยานี่ อู้ยน้ำเย็นเลยพี่น้อง น้ำเย็นคักเนาะ บ่าวอาทิตย์สิพาเลาะเบิ่งห้องจักหน่อยเนาะอุ้ยปลาพี่น้อง โอ้ โอ้เห็นว่าแนวนี้มีปลาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้เฮ้ย น้ำบ่ได้ใช้ซื่อๆเนาะมีปลาพร้อมเนาะพูดดิพูดดิ พูดดิจวดๆเลยพูด อีกนี่ อีกนี่ ใช่เลยพูดพูดพูดดิ อ๋อ เนาะ อุดมสมบูรณ์อีหลีเขตบ้านเบาไก่เนาะ พูดปลาพูด โอ้ ปลาคอกั้งเนาะ คักอีหลีอันนี้ ขนาดมีคนเลาะอยู่แต่ว่า วางยาเห็นเด็กหน่อยมาเลาะเนาะ เด็กหน่อยเขาจะเลาะหากระปูเนาะ โอ้นำเพื่อนนวมๆเลยพี่น้อง คักแล้วคักแล้วคักแล้ว โอ้กระปูหิน อะไรบ่ เลิกบ่จัก โอ้ยเลิกอีเลย ปูหินพี่น้อง มากระเป๋าเปียกเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ เรียบร้อยเนาะ นี่เรียบร้อยนี่ กระเป๋าเปียกเลยนี่ <laughs> คุบกระปูหินกระเป๋าเปียก บ่ได้ปลดกระเป๋าเนาะ โอ้ คักแล้วคักแล้ว คักอยู่ดอกเนี่ยนี่มีกระปูมีหยัง มีปลาพร้อมดูๆหลายๆพี่น้องเลย ธรรมศาสตร์อีหลีเนาะ นี่เพิ่นจังว่าธรรมศาสตร์คักเนาะพี่น้อง คักแล้วคักแล้ว เอ้า บาดนี้บ่าวอาทิตย์ก็ สิได้ ปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ในตอนนี้ก็ มันหลายนาทีเนาะ เอาไว้เดี๋ยว ไปหอดที่พักบ่าวอาทิตย์สิเฮ็ดเป็น EP 2เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ฮักก็หอดเครื่องทางเนาะหอดเครื่องทางนี่ก็โอ้ยเส้นทางลุยนี่อันตรายหลาย ลุยคักลุยแน่โอ้ย เส้นทางลุยเกิน มาพอกันใหม่ใน EP 2พี่น้องทริป เที่ยวป่า EP 2คลิปนี้เป็นคลิปที่1เนาะ